โอเคครับ มาถึงชุดสอนนะครับวิดีโอนะครับสอนเขียน Flutter เราทำเวิร์กช็อปแอปพลิเคชันสั่งของออนไลน์นะครับ ตอนนี้ครับจะเป็นตอนที่ เจ็ดสิบห้า ครับไม่ได้สอนวิธีการสร้าง API เพื่อทำการนะครับดึงข้อมูลจาก MySQL มาเป็น JSON โดยการ where มาจากคอลัมน์นะครับที่มี ไอ ดี นะครับเป็น ไอ ดี ของตัว Seller มาเริ่มเลยครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ สถาบัน อี ดับเบิลยู ซี เราเขียน mobile app ครับ ทั้งแพลตฟอร์ม Android และ iOS ส่ง requirement มาให้เรานะครับ เดี๋ยวเราทำราคากลับมาให้ครับ ครับเราเป็น training ด้วยครับ ทั้ง sit in กับเราที่บางนา หรือให้เราไป onsite สอนที่ออฟฟิศคุณก็ได้ครับ ส่งหัวข้อและจำนวนคนที่คุณต้องการอบรมมาให้มาสเตอร์ครับ เดี๋ยวเราจะทำการออกแบบคอร์สเฉพาะทางไปให้ครับ ครับ เรามีออนไลน์คอร์สด้วยสอนผ่านโปรแกรม Zoom และรีโมทหน้าจอผ่าน AnyDesk เรียนกัน สอง วันครับ เก้าโมงเลิก สี่โมงเย็น สามารถทำการบันทึกวิดีโอได้ หัวข้อก็เช่นกันครับ เลือกเรียนหัวข้อที่ตัวเองสนใจได้ด้วยเหมือนกัน เป็น private course นะครับ เรียนกันแบบตัวต่อตัวและตัวต่อทีม ไม่มีคนอื่นปน โอเคครับ มาถึงชุดสอนนะครับวิดีโอนะครับสอนเขียน Flutter เราทำเวิร์กช็อปแอปพลิเคชันสั่งของออนไลน์นะครับ ตอนนี้ครับจะเป็นตอนที่ เจ็ดสิบห้า ครับไม่ได้สอนวิธีการสร้าง API เพื่อทำการนะครับดึงข้อมูลจาก MySQL มาเป็น JSON โดยการ where มาจากคอลัมน์นะครับที่มี ไอ ดี นะครับเป็น ไอ ดี ของตัว Seller มาเริ่มเลยครับ จากวิดีโอตอนที่แล้วเนี่ยเราได้ทำสิ่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉันทำการสร้างเป็นตัวตัวนี้เขาเรียกว่าตัว Grid View ถ้าคลิกที่ Grid View เนี่ยมันจะทำการนะครับมาที่ตัว Show All Product ซึ่ง Show All Product เนี่ยมันจะทำการแสดง Product ตามร้านครับ มันจะเริ่มต้นจากศูนย์เลยนะครับ ดูนะครับ ก่อนที่มันจะทำการสร้างสร้างสร้าง API เนี่ยมันจะทำการ start XAMPP ขึ้นมาก่อน อันนี้คราวแล้วเนี่ยมันไม่ได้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 ทำตรงนี้จะข้ามมาก่อนนะครับแล้วจะเริ่มจากศูนย์เลยนะครับ ทีแรกมันได้ทำการเปิด XAMPP ครับ เสร็จเข้าไปที่เครื่องนะครับ ถ้าเป็น Windows ก็ไปเปิดที่ XAMPP มันจะมี XAMPP อยู่นะครับ อยู่ไหนเอ้ย หายไปละเดี๋ยวนะ แถวๆนี้แหละ นี่ไงเจอละ XAMPP นะครับเราได้ทำการเปิด XAMPP ขึ้นมาก่อน ถ้าเราใช้ใช้ตัว Windows ก็ไม่ค่อยเหมือน Mac นะครับ หน้าตาจะคนละแบบแต่มันทำงานได้เหมือนกันนะครับพอเปิดขึ้นมาเนี่ยมันได้ทำการกด Start สำหรับ Windows เนี่ยก็จะเป็นปุ่ม Start เห็นไหมจะมี Start Apache กด Start สามตัวขึ้นมาครับ Start Apache Start ตัว MySQL ขึ้นมาก่อน พอ Start เสร็จปุ๊บใจเย็นๆนะครับนะครับ มันจะทำการนะครับรันมาเรียบร้อยแล้ว จะได้ ไอ พี มานะครับ ของของเครื่อง Windows ได้ ไอ พี นั่นแหละรู้สึกเป็น หนึ่งเก้าสองหกแปด อะไรรู้นะครับ แต่เวลาทำการแต่เวลาทำการได้ ไอ พี มาแล้วเนี่ย ถ้าเป็นของ Windows เนี่ยเวลาการเข้าถึงเนี่ยจะเข้าถึงแบบนี้ แป๊บนึงนะครับเมื่อขออนุญาตเปิดตัว นี่หน่อย เดี๋ยวนะครับ นะครับ service เปิดทั้งหมดด้วยครับ ผมจะ restart เข้ามาใหม่ นะครับปั๊บนะครับ แล้วก็ขออนุญาตเปิด port ด้วยครับ อันนี้ของของอันนี้ของตัว Mac มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ของ Windows เนี่ยก็เปิดทีเดียวมันจะเปิดได้หมดเลยครับ ไม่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 ต้องมานั่งเปิด port ต่างๆตัวนี้นะครับ แต่แล้วเวลาวิธีการเข้าถึงเนี่ยดูนะครับ มาเดินมาที่ตรงนี้นะครับ ของ Windows ใช้คำว่า local แล้วก็ host ครับ local C A L S O S T แล้วก็ host colon นะครับนะครับอของ Windows ใช้ แปดสิบ นะครับ ของ Windows อของ Mac ใช้ แปดศูนย์แปดศูนย์ ของ Windows จะเป็น localhost แปดสิบ นะครับ ของ Mac จะเป็น แปดศูนย์แปดศูนย์ แบบนี้กดไปครับคุณก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมครับฉันก็ทำการกด ล็อกอินเข้ามาแบบนี้ นะครับมันเริ่มการใส่ root เอาไว้ครับนะครับ คุณก็ต้องการเข้าไปแค่นี้นะครับ โอเค ไม่ซีเรียสนะครับ เอาให้ได้เข้ามาแค่นี้ก่อน ต่อไปครับไปที่ฐานข้อมูลของเราครับ ฐานข้อมูลเราชื่อว่า Shopping Mall ดูนี่ครับ Shopping Mall นะครับ ก็จะมีตัว Table สอง อัน ตอนนี้ชื่อว่า User กับ Table ที่ชื่อว่า Product แบบนี้ ซึ่ง Product เนี่ยมันจะมีอ่าเห็นไหมมันจะมีคอลัมน์หนึ่งชื่อว่า ไอ ดี Seller ซึ่ง ไอ ดี Seller ตอนนี้มันเริ่มทำการใส่ร้านเนี่ย ตอนนี้ร้านของมาสเตอร์เนี่ยดูนะครับ User ตรงนี้มาสเตอร์ขอดูตัว Search ฉันขอดูเฉพาะส่วนของ Type ที่ชื่อว่า S E L E S E L E R Seller แบบนี้ นะครับ ฉันดูเฉพาะส่วนที่เป็น Seller อย่างเดียวเนี่ยจะมี ไอ ดี ทั้งหมดมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มี แปด มี แปด ล้าน มี แปด ล้าน ซึ่ง แปด ล้านของมาสเตอร์เนี่ยให้ผมคลิกขวานี่ ซึ่ง แปด ล้านของมาสเตอร์เนี่ย ก็จะมีร้านที่ทำการ อ่าเขาเรียกว่า insert product ตัวเองอยู่ทั้งหมด หนึ่ง ล้าน สอง ล้าน สาม ล้าน สี่ ล้าน ห้า ล้าน มีแค่ ห้า ล้าน มีอีก สาม ล้านที่ไม่ได้ที่ไม่ได้ insert ไม่งงนะ ไม่งงนะ เรามีร้านทั้งหมด แปด ล้าน นะครับ มีร้านหมด แปด ล้าน มีทั้งหมด ห้า ล้านที่ทำการใส่ product ก็ที่คือมีความพร้อมในการขาย อีก สาม ล้านยังไม่ยังไม่ได้ใส่ product นั่นหมายความว่าในการที่มาสเตอร์จะมาที่ตรงนี้ มาสเตอร์จะทำการ where มาก่อนว่า ร้านเนี่ย ตรงเนี้ยเราจะทำการเนี่ย ฉันจะทำการส่งค่า ฉันจะทำการส่งค่าของตัว โมเดลมาแบบนี้ นะครับ M O D E L โมเดลของนะครับ โมเดลของตัวของตัวนี้มา อันนี้ก็คือโมเดลเรียกว่าโมเดลของตัว U S user M O D E L user model เข้ามา user model เนี่ย dot dot ตัวที่ชื่อว่า นะครับ type อ่า dot ตัวที่ชื่อว่า id จะได้ค่า id และ id ตัวนี้ก็หมายถึง id ของตัว seller นั่นเองแบบนี้ แล้วก็มาทำการเขียน API ให้มันทำการ where ว่าถ้าฉันล็อกอินมาฐานะที่เป็น เบอร์สี่เบอร์สี่คือใครครับ เบอร์สี่คือร้านมาสเตอร์อึ่งเนี่ย มาสเตอร์ก็จะเห็นว่าจะมี Product ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัวแบบนี้ ครับ ในวันนี้เราทำ API ที่ where จาก ID แบบนี้ get นะไม่งงนะ ฉันเลือกร้านเนี่ย ถ้าฉันเลือกร้าน มาสเตอร์อึ่ง ตรงนี้ มันต้องทำการโชว์ ข้อมูล สี่ ตัว ถ้าฉันเลือกร้านที่เป็น แม่ Apple จะโชว์ Product แค่ สอง ตัว ถ้าฉันเลือกร้านที่เป็น นะครับ ถ้าฉันเลือกร้านที่เป็นนะครับ ตัวอื่นอย่างเช่นอ่ะสิบสองเนี่ยร้านเค้กร้านเค้กนี่มีมั้ย สมมติว่าจะเอาร้านชื่อว่ามาสเตอร์สามเนี่ย มาสเตอร์สามเบอร์สิบสี่เนี่ยสิบสี่เนี่ยไม่มีอยู่ในนี้ ไม่มีครับเพราะยังไม่ได้จะต้องได้ค่าเป็น null อ่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยครับ สิ่งแรกครับคุณก็กลับไปหา XAMPP ของคุณต่อเหมือนเดิมแบบนี้แล้วจะแปลมันเนี่ย หา XAMPP ก่อน นะครับ เราจะหา XAMPP ก่อนนะครับมันก็เจอแล้วฉันก็ไปตัวสำหรับ Windows เนี่ยกดคำว่า Explorer ครับ กดพอ Windows กดกดว่า Explorer เนี่ยคุณก็จะได้ค่าแบบนี้ นะครับคุณก็มองหาไปที่ตัว รู้สึกว่า Windows อยู่ใน C XAMPP LAMP htdocs นะครับไปที่โฟลเดอร์ของ Flutter Training ของคุณครับ ตรงนี้นะครับ มาสเตอร์จะทำการไป get มันชื่อว่า user ครับ มาสเตอร์มองหาเขานี้ครับตรงนี้ครับ มันชื่อว่า get product อันนี้มาสเตอร์มองหาไม่มีคำว่า get product นะครับปั๊บโอเคไม่เป็นไรอ่ะทีนี้มาสเตอร์จะจะนี่เลย แบบนี้ ดูนะครับ โอเคไม่มีไม่มีทางนั้นมาสเตอร์จะไปมาสเตอร์จะแปลงครับ ฉันมองหาคำว่า นี่ไง ฟัตอ่าพระตัวทีมันต้องชื่อว่า shopping mall ดิผิดผิดตัวครับ shopping mall ตัวนี้นะครับ นี่ไงจะเจอคำว่า get เห็นไหมครับจะมีคำว่า get product อ้าวมีแล้วนี่ get product where จาก ไอ ดี seller เราทำแล้วนี่นา เอ๊ะมีอยู่แล้วเหรอ get product where จาก ไอ ดี seller เดี๋ยวคุณนะครับปั๊บ แต่ว่าเราทำตัวนี้มาแล้ว นะครับปั๊บปั๊บปั๊บโอเค อือฮึ นะครับโอเคเราได้แล้วครับดูดูดูดีการนะครับมาสเตอร์จะโอเคอ๋อคราวแล้วเราทำ get โดยโดย where ไอ ดี seller มาแล้ว นะครับ เดี๋ยวดูสิจริงไหมเอ่ย แสดงว่าตัวนี้มาสเตอร์ทำมาแล้วนี่ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ นะครับ โอเค ปั๊บแต่ว่ามันทำอ่ะผมจะขอเช็คดูครับว่ามันได้ไหม get product where ไอ ดี seller นะครับมาสเตอร์ก็จะมาที่ Postman ก่อนครับ เช็คครับ มาที่ Postman มาที่ Postman นะครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ รอแป๊บนึงครับ รอเรื่องนะครับ โอเค น่าจะได้ น่าจะได้ อันนี้เริ่มจากศูนย์หมดครับ คราวแล้วมันเริ่มถือความที่ทำวิดีโอเนี่ยจะเปิดมันทิ้งๆไว้แล้วให้มันไว แต่ว่ามีหลายท่านไม่เข้าใจก็เลยบอกว่าให้ทำการเปิดจากศูนย์ดูสินะครับ นะครับ โอเคครับ ทีนี้มาสเตอร์ก็จะมาดูตรงส่วนนี้นะครับ มาสเตอร์หาตัวช้อปปิ้ง เนี่ยเจอละนะครับ หาคำว่า get product get product where ไอ ดี seller เนี่ยเจอละ เห็นไหมครับ ดูนะครับ มาสเตอร์ลองลองส่งค่าเข้ามาเนี่ย ฉันลองส่งค่าเลขสี่มาแบบนี้ ฉันลองส่งเลขค่าเลขสี่มานะครับ ฉันส่งเลขสี่ไปแบบนี้นะครับ ยิงไปครับหนึ่งทีไหมครับ มันก็จะได้ค่าแบบนี้ครับ seller ดูเป็น JSON ครับ จะได้ค่าก้อนที่หนึ่ง ก้อนที่สอง ก้อนที่สาม ก้อนที่สี่ ก้อนที่ห้า ไอ้ห้าก้อนเลยวะเดี๋ยวนะ หนึ่ง ลูกสุนัข สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวดูที่จริงหรือเปล่า หรือว่าจะนับผิด เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า จริงด้วย ต่อไปเมื่อลองส่ง ไอ ดี สอง ดูนะครับ เมื่อลองส่ง ไอ ดี สอง ดูแบบนี้นะครับ เซตไปนะครับ แล้วก็ text แล้วก็ JSON ไป จะต้องได้ตัว Data มาทั้งหมด สอง record แบบนี้ ก้อนที่หนึ่ง ก้อนที่สอง เห็นไหมครับ ถ้าฉันลองส่ง ไอ ดี เก้า ลองดูนะครับ จะได้หนึ่ง record แบบนี้ ไอ ดี เก้า แบบนี้นะครับ ลองยิงใหม่ send ใหม่ เห็นนะครับ คุณก็จะได้ค่าตัวนี้เป็นหนึ่ง record แต่ถ้าคุณการส่ง ไอ ดี ที่มันไม่มีนะครับ มันก็จะมั่วครับ ดูนะครับ มันก็จะลองส่งค่าที่เป็น ไอ ดี สิบสี่ ที่เราโบ้ไว้ไง ดูนะครับ ฉันลองส่ง ไอ ดี สิบสี่ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ค่าที่เป็น null นั่นเองแบบนี้ ไม่งงนะ ไม่งงนะ โอเคครับ ตอนนี้เราเราเราได้ เอ พี ไอ แล้ว เราได้ เอ พี ไอ ที่จะทำงานแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ โอเค น่าจะได้ น่าจะได้นะครับ ทีนี้มันก็จะกลับไปที่ตัวตัวนี้กันนะครับ ตอนนี้เราได้ เอ พี ไอ แล้ว ขั้นตอนต่อไปครับ มาสเตอร์จะมาที่ตัวนี้ ฉันเปิดตัว วี เอส Code ขึ้นมา มันจะเริ่มจากศูนย์หมดครับ ให้คุณเห็นไอเดียนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ ไฟล์โค้ดโปรเจกต์อะไรก็ไม่รู้ก่อนนะครับ ดูนะครับ มาสเตอร์จะไปเปิดโปรเจกต์ของเราก่อน Recent นะครับ Shopping Mall ตัวนี้ ดูนะครับ สิ่งแรกครับ มาสเตอร์จะต้องไปหาค่าของตัว ngrok มาก่อน เห็นไหมครับ มาสเตอร์คือตัวเนี้ย ไอ พี ของมาสเตอร์เนี่ย ตอนเนี้ยมันเป็น หนึ่งเก้าสองหนึ่งแปด ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวแบบนี้เนี่ย ซึ่งถ้าเปิดด้วยเบราว์เซอร์เนี่ยมันมองเห็นครับ แต่ถ้าเปิดด้วยอุปกรณ์ตัวอื่น เช่น Emulator หรือว่า mobile จริงๆเนี่ย มันมองไม่เห็น นั่นก็ทำไงล่ะ มาสเตอร์ต้องเปลี่ยนมาเป็น ngrok ก่อนโดยการมาที่นี่ครับ ดูนะครับ มาสเตอร์จะมาที่ตรงตรงนี้นะครับ แล้วมาสเตอร์ก็ทำการเปิดตัว Terminal หรือ ซี เอ็ม ดี ขึ้นมานะครับ พิมพ์ dot slash ngrok log แล้วก็ http พอร์ตที่คุณเปิดอยู่ครับ ของมาสเตอร์เนี่ย บน Mac เนี่ยมาสเตอร์เปิดพอร์ต Service นะครับ ที่ชื่อว่า แปดศูนย์แปดศูนย์ ไว้ แต่เครื่อง Windows เนี่ยเป็น แปดสิบ นะครับ Mac เป็น แปดศูนย์แปดศูนย์ มาสเตอร์ใช้ ngrok นะครับ พอร์ต แปดศูนย์แปดศูนย์ ของ Windows เป็น แปด ของ Windows เป็น แปดสิบ นะ กด Enter ไปครับ ทีนี้มาสเตอร์ก็จะได้ค่าของตัว ngrok แล้วนะครับ ต่อไปครับมาสเตอร์เอาเอาตัวนี้ไปแทน ไม่งั้นมาสเตอร์เข้าถึงไม่ได้ครับ แดกไปนะครับ กด Ctrl C ครับ แล้วเอาไปใส่ไว้ในตัว constant domain ตัวนี้ มาสเตอร์ก็มาที่นี่โป๊ะดูนะครับ มาสเตอร์ก็จะ command B ก่อน ฉันแดกนี่ไว้ครับ แล้วก็เอาไปแทนแบบนี้นะครับ นะครับ เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สองหนึ่ง เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เป็นเนี่ย เจ็ดสี่สองหนึ่ง เหมือนกัน เสร็จแล้วมาสเตอร์จะทำการสั่งรันครับ view command palette นะครับ แล้วก็ทำการ run emulator ไปนะครับ แบบนี้ ฉันเลือกเป็นตัว iPhone R Android ครับไวๆดินะครับเมื่อทำการ start Android ขึ้นมานะครับ แบบนี้ แบบนึงนะครับ พอมาสเตอร์ได้มาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เหมือนเดิมครับ มาสเตอร์ก็จะลองรันดูครับ ฉันรัน without debug ไปแบบนี้ปุ๊บแบบนี้ครับนะครับ ลองรันไปก่อนหนึ่งที เย็นๆครับเริ่มจากศูนย์ครับ อยากได้ให้เห็นไอเดียว่าเราได้ เอ พี ไอ แล้วเราทำไงต่อไปนะครับ นะครับ มาเริ่มการเปิด ตรงนี้แป๊บเดียวครับ นะครับ ผมดูก่อนนะครับ ปั๊บ get product where ไอ ดี seller นะครับสำหรับใครที่ไม่ทันนะครับสำหรับใครที่ไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะครับเริ่มจากการอัปเดตให้ ยู พี นะครับ ยู พี ดี เอ ที อี นะครับ อัปเดตบน GitHub ให้ครับ นะครับ แบบนี้ แล้วก็พูดไป แบบนี้ แบบนึงนะครับ แบบนึงนะครับ ปั๊บ โอเค เรียบร้อยแล้ว ดูนี่นะครับสำหรับที่ใครที่ไม่ทันนะครับ Master Master ก็จะให้คุณไปที่นี่ครับ ไปที่ github dot com นะครับ ไปที่นะครับ git hub dot com นะครับ github dot com slash master master ung slash shopping mall แบบนี้นะครับเสร็จแล้วคุณก็จะได้สิ่งนี้ครับเนี่ย github dot com master อึ่งนะครับ github dot com master อึ่ง slash shopping mall นะครับเสร็จแล้วคุณก็ต้องการมองหาตัวนี้ครับพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณคุณไม่มี เอ พี ไอ หรือว่าขาดตัวไหนเนี่ยไม่ได้ทำเองเนี่ยคุณสามารถไปที่ เอ พี ไอ ตัวนี้ เห็นไหมครับ คุณก็จะเจอตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยกดนี่ครับ กดไปครับนะครับ คุณจะเจอนี่ไง get get product where seller ไอ ดี seller ละง่ายๆแบบนี้นะครับ โอเค มาดูต่อครับ แล้วก็โหลดลงมาแล้วจะทำอะไรก็ได้นั่นได้ครับ อันนี้มันกำลังรันขึ้นมาใหม่เราเป็นหนึ่งนะครับ อันนี้คือให้คุณเรียนจากจะเริ่มจากศูนย์เลยนะครับ มันจะเริ่มจากทำการ start XAMPP นะครับ สร้าง ngrok ให้มันนะครับ แล้วก็ดูดมันออกมาแบบนี้ดูนะครับ นะครับป๊าบกำลังมันกำลังตัว Gradle Task อยู่ครับเห็นนะครับ อย่าดีครับเดี๋ยวนะครับ โอเคเร็วลูกวิ่ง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 พึ่งครับมันจะไปตัด บี โอ ออกนะครับจะให้คุณเห็นว่ามันรันช้ายังไงเหมือนกันแบบนี้นะครับแป๊บนึงนะครับจวนละเดี๋ยวตรงนี้ดูนะครับอ่ะเราได้นี่ไงตอนนี้เราได้ เอ พี เค แล้วกำลัง install เอ พี เค ไปยังตัวอ่า emulator เราไปหนึ่งนะครับปั๊บปั๊บปั๊บโอเคน่าจะได้เดี๋ยวเข้าลูกวิ่ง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 ดูนะครับดูนะครับปั๊บอ่าน่าจะได้โอเคครับมันได้มันโยนเข้าไปใน emulator เรียบร้อยแล้วดูนะครับครับมาแล้ว ดูนะครับปั๊บอ่ะตอนนี้มาสเตอร์ได้มาเรียบร้อยแล้ว ไปลูกอันนี้มาสเตอร์ทำการปิดตัว Inspector ไปครับไม่ได้ใช้นะครับโอเค ไปแล้ววิ่งปุ๊บ อย่าเพิ่งนะครับ โอเคมาขอล็อกอินหน่อยครับมามาต้องล็อกอินด้วย user ครับจะได้มองเห็นดูนะครับ มาสเตอร์กลับมาที่ตัวนี้ นะครับมาสเตอร์จะล็อกอินครับเลือกล็อกอินครับดูนะตอนนี้ฐานข้อมูลมาสเตอร์ดูที่ตัวที่ชื่อว่า อันนี้คือ product อย่าเพิ่งนะครับ อ่ะมาสเตอร์ขอดูตัวที่เป็น อ่า user ทั่วๆไปนะครับดูนะครับ อ่ามาสเตอร์ล็อกเข้าเข้าในฐานะเป็น buyer สมมุติว่ามาสเตอร์เข้าในฐานะที่เป็นตัว Apple buyer นะครับมาสเตอร์พิมพ์คำว่า Apple buyer หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก ไปเลยนะครับฉันใช้คำว่า Apple A P P นะครับ L E B U Y E R buyer นะครับแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับเสร็จแล้วมาสเตอร์ก็ทำการกดล็อกอินเข้าไป นะครับพอล็อกอินเข้าไปเสร็จโป๊ะดูนะครับ นะครับโอเคเข้ามาละ นะครับนี่ครับก็จะมีร้านต่างๆโชว์มาแบบนี้ นะครับแป๊บหนึ่งนะครับผมดูก่อน นะครับอันนี้ก็จะมีตัว seller ต่างๆแบบนี้ รอก่อนนะครับเอ๊ะทำไมมันโหลดช้าจังเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแค่โหลดช้าเฉยครับอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับดูนะครับถ้าเราทำการคลิกกับจากร้านแม่ Apple เห็นไหมครับมันจะทำการส่งนี่ไงมันอธิบายให้ฟังครับหน้าหน้าเมื่อกี้เนี่ยมันชื่อว่า นะครับ หน้าเมื่อกี้เนี่ยหน้าเนี้ยตรงนี้นะครับส่วนนี้มันคือส่วนของ body ครับมันคือส่วนของ body นะครับที่ชื่อว่า show all shop buyer เห็นนะครับ show all shop buyer คือว่าถ้าฉันคลิกที่การ์ดเนี่ยมันจะทำตัวที่ชื่อว่า อ่า ดูนะครับมันมีคำว่าคลิกที่การ์ดอ่าการ์ดก่อน เดี๋ยวนะครับปั๊บปั๊บปั๊บ นี่คือการ์ดเห็นไหมครับถ้าคลิกที่การ์ดเนี่ยมันจะทำการเอาตัวที่ชื่อว่า getter setter ไปหุ้มไว้ นะครับมันจะทำการเล้าโดยการ put ไปยังไฟล์ที่ชื่อว่า show product buyer โดยการส่งโมเดลไปด้วย ไม่งงนะนี่ไงส่งโมเดลไปด้วยนะครับมันก็จะไปที่ show product ชื่อว่าเดี๋ยวนะ อ่า show product buyer นะครับนี่คือ show product show product buyer ก็คือหน้านี้ ก็คือหน้านี้นั่นเองหน้านี้นั่นเองนะครับโอเคครับทีนี้มาสเตอร์จะเอา ไอ ดี มาโชว์ตรงนี้ครับว่า this is show product buyer เนี่ยดูนะครับ ตรงนี้มันโชว์คำว่า this show product buyer นะครับโดยวิธีการของมาสเตอร์นะครับมาสเตอร์จะบอกว่า show product buyer นะครับอ่า ไอ ดี ของตัว S E L L E R ไอ ดี seller มีค่าเท่ากับอะไรนะครับมันจะทำการใส่ค่าของตัว Dollar sign ปีกาปีกเปิดครับ แล้วเอาค่าของตัว user user model dot id เอ๊ะ id อย่าพึ่งนะครับ เดี๋ยวทดสอบแป๊บหนึ่งนะครับปั๊บ อย่าพึ่งนะครับ มาสเตอร์ดูนี่ก่อนขอตัวเปสสิ นะครับ จะมี type จะมี ไอ ดี อยู่นี่ไงมันจะเจอจะเจอเจอ ไอ ดี แล้วเลือก ไอ ดี ครับ แล้วก็ปิดไป นะครับ โอเค น่าจะได้ อย่าพึ่งนะครับมันขึ้นแดงๆ ใส่เครื่องหมายเสือเรื่องครับ ยืนยันว่านี้ไม่มีทางเนานะครับฉันก็กด reload ใหม่ ดูใหม่นะครับ มาสเตอร์ถอยหลังถอยหลังใหม่ ดูนะครับมาสเตอร์จะการเลือกมาจากร้านแม่ Apple ดูด้วยครับ ฉันถอยหลังนะครับ ฉันเลือกจากร้านแม่ Apple ร้านแม่ Apple เนี่ยมันคือ ไอ ดี สอง จริงไหมนี่ไง มาสเตอร์ดูที่นี่ครับ ฉันขอดู seller ตรงนี้นะครับ ฉันจะทำการ search type เนี่ยให้มันมีเฉพาะ seller S E L L E R seller นะครับแบบนี้ เนี่ยครับ นะครับ ร้านแม่ Apple คือ ไอ ดี สอง ร้านมาสเตอร์อึ่งคือ ไอ ดี สี่ ดูเล่นๆนะครับ ร้านมาสเตอร์อึ่งถอยหลังมา ร้านมาสเตอร์อึ่งตัวนี้กดไปเห็นไหมครับ ไอ ดี สี่ get ไหมดูใหม่ครับ อร่อยเหาะ อร่อยเหาะก็คือ ไอ ดี เก้า ดูนะครับ ฉันกดที่อร่อยเหาะ ไอ ดี เก้า เห็นไหมครับ ลองใหม่ครับ ทีนี้ มันต้องไปดูใหม่ นะครับ ถ้ามาสเตอร์เลือกร้านอื่น เช่น ร้านเค้กเนี่ย ไอ ดี สิบสอง ร้านเค้ก ร้านเค้กนี่ไง ร้านเค้กเนี่ย ไอ ดี สิบสอง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราสามารถทำการรู้แล้วว่า ไอ ดี ของแต่ละอันเป็นอะไร นะครับ โอเคครับ ตอนนี้วิดีโอยาวมากเลย มาเริ่มขออนุญาตเบรกก่อนดีกว่า เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ย มันก็จะเอา ไอ ดี เนี่ยมาทำการนะครับ ใส่ลงไปใน เอ พี ไอ ที่เราทำการเอาไว้ตรงนี้ เช่น เมื่อกี้เข้าด้วย ไอ ดี เก้า เนี่ย มันก็จะได้เลข เก้า ตัวนี้ แล้วก็ทำการกด send มา จะได้ค่าที่เป็น JSON แบบนี้ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ย มันก็จะเอา JSON ตัวเนี้ยออกมาสร้างเป็นโมเดลครับ แล้วก็เอามาแสดง บนตัว state อีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ขออนุญาตเบรกก่อนครับ โอเค ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ